สวัสดีครับเกาะกระแสข่าวกับ Tee Review นะครับ วันนี้นะครับ เกาะกระแสข่าวนะครับ ก็มีเรื่องของเอ่อ แชดวิก โบสแมนนะครับ ช่วงที่ก่อนที่ตัวเขาเองจะเสียชีวิตนะครับก็มีกระแสข่าวนะครับว่าในเรื่องของการติดยานะครับโดยมีเอ่อชาวเน็ตโพสต์ว่านะครับ เอ่อ แชดวิก โบสแมนโดยยังไม่รู้ความจริงว่าเขาเป็นมะเร็งนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังข่าวเลยนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ร้องชาวเน็ตขอโทษครอบครัวแชดวิก โบสแมนหลังเคยล้อเป็นไอ้ขี้ยา รายงานข่าวการเสียชีวิตของแชดวิก โบสแมน นักแสดงชื่อดังผู้รับบทบาทกษัตริย์ ทีชลาจากภาพยนตร์ Black Panther ที่จากโลกนี้ไปด้วยโรคมะเร็งลำไส้ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหา ที่ผ่านมานี้ ได้สร้างความเสียใจให้กับแฟนภาพยนตร์และชาวสีผิว เป็นอย่างมาก ทั้งนี้หากย้อนกลับไปได้ในช่วงที่ โควิด สิบเก้า กำลังระบาดนั้น นักแสดง ดังก็เป็นคนดังคนหนึ่งที่ได้รับความสนใจถึงทุกคนด้วยการโพสต์คลิปผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ไม่เพียงเท่านั้นเจ้าตัวยังได้มอบเงินจำนวน กว่า สี่จุดสอง ล้านดอลลาร์ให้กับโรงพยาบาลต่างๆอีกด้วย อย่างไรก็ตามแทนที่หลายคนจะพูดถึงเขา ในเนื้อหาของคลิปดังกล่าว และชื่นชมความมีน้ำใจ กลายเป็นว่าแทบจะทุกคนได้พุ่งเป้าไปที่ยังร่างกายที่ซูบผอมลงไปอย่างมากของเขา พร้อมกับวิจารณ์ไปต่างๆนานา บางคนมองว่า เขาอาจจะเตรียมตัวเพื่อเล่นหนังเรื่องต่อไป บางส่วนก็ห่วงใยว่าเขาป่วยหรือไม่ แต่บางส่วนก็มองในแง่ร้าย แต่ กระนั้น ก็ยังมีจำนวนไม่น้อยที่นำภาพของเขาไปล้อเลียนเปรียบเทียบกับช่วงที่เขาแสดงหนังเรื่อง Black Panther โดยหาว่า เขาเป็นพวกขี้ยาด้วยการเรียกเขาว่าเป็น Crack Panther ซึ่งเป็นที่รู้ กันดีว่า เค้กเป็นคำศัพท์แสลงซึ่งหมายถึง โคเคนนั่นเอง แม้จะมีหลายเสียงวิพากษ์วิจารณ์และถูกโจมตีถึงเรื่องเรื่องเป็นไอขี้ยา ทว่าที่ผ่านมาแชดวิก ก็ไม่เคยออกมาปริปากชี้แจงแต่อย่างใด กระทั่ง ข่าวคราวการเสียชีวิตของเขาออกมาหลายคนจึงรู้ว่านอกจากนักแสดงหนุ่มจะต้องทนทุกข์ทรมานกับการป่วยเป็นโรคมะเร็งมานานแล้ว เจ้าตัวยังต้องต่อสู้กับอาการป่วยดังกล่าว ในระหว่างการถ่ายหนัง Black Panther รวมถึง Avenger ทั้งสองภาคไปพร้อมๆกับการรักษาตัวเองด้วยการผ่าตัดและการทำเคมีบำบัดไปด้วย จึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกแต่อย่างใดที่ภายหลังจากข่าวข่าวการเสียชีวิตของนักแสดงในวัย สี่สิบสาม ปีที่ออกมาจึงมีชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยเรียกร้องให้พวกที่เคยล้อเลียนเขาออกมาขอโทษไปยังครอบครัวของเขาด้วย อันนี้ก็เป็นเอ่อชาวเน็ตนะครับ ก็มาวิงวอนนะครับ ถึงพวกที่เคยล้อล้อเลียนนะครับ ในการกระทำล้อเลียนผ่านทางสื่อต่างๆนะครับ ซึ่งทำให้เกิดผลเสียแก่โพสแมนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเขาป่วยนะครับ เขาไม่ได้ติดยาอย่างที่คนไปล้อเลียนนะครับ ก็หวังว่านะครับ เราที่เคยโพสต์ในสิ่งที่ไม่ดีแก่เขานะครับ ก็ทำการขอโทษกับครอบครัวของเขาด้วยนะครับสำหรับเกาะกระแสข่าวของ Tee Review วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมและรับฟังครับ สวัสดีครับ